โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ วันนี้โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ จะมาแบ่งปันนะคะ การทำคลิปวิดีโอ footage นะคะโค้ชเนยอินเตอร์นะคะ จะใช้นะคะวิดีโอ footage อันนี้นะคะ ในการโพสต์นะคะ ไปที่ Facebook Page Instagram YouTube นะคะ เพื่อเพื่อให้เรานะคะมีลูกค้านะคะกลุ่มใหม่ๆเข้ามานะคะ จะเป็นวิดีโอ footage นะคะ เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ คนไทยในต่างแดนนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปดาวน์โหลดแอปนะคะ ตัว KineMaster นะคะอ่า Android นะคะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ ส่วน iPhone ไปที่ App Store นะคะ กดดาวน์โหลด KineMaster เข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้กดนะคะ ตัววงกลมนะคะ ตรงกลางใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ ใช้ สี่ต่อห้า นะคะ อัตราส่วนที่ใช้ใช้ สี่ต่อห้า นะคะอ่าแต่พอดีเครื่องโค้ชเนยนะคะ ไม่มี สี่ต่อห้า นะคะ โค้ชเนยจะใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ แต่ทุกท่านนะคะ ให้ใช้ขนาด สี่ต่อห้า เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องของใครขึ้นแบบโค้ชเนยนะคะ ให้กดคำว่า Media ในวงกลมตัวนี้เข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ อ่าส่วนของใครเปิดมาแล้วนะคะ เจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เจอหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนนะคะไปที่ Line Movie นะคะ ไปที่ Line Movie นะคะ ไปเอานะคะภาพวิดีโอนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเข้ามาเลยค่ะ กดมาที่ Line Movie นะคะ แตะไปที่อัลบั้มค่ะ แล้วก็เลือกวิวนะคะ ประเทศญี่ปุ่นขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ มองมาด้านขวาค่ะ จะมีเครื่องหมายถูกนะคะ กลมๆนะคะ แตะเครื่องหมายถูกค่ะ ที่ด้านขวานะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ เอาเอ่อเอานิ้วมาจิ้มที่ layer ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี้นะคะ ให้ขึ้นกรอบสีเหลืองนะคะ จากนั้นนะคะเอ่อเราจะทำการนะคะ ขยายนะคะเอ่อขยายตัวภาพนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ขึ้นขอบเหลืองแบบนี้นะคะ มองมาทางด้านขวาค่ะ จะมีเมนูสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างกรรไกรนะคะ ให้แตะสี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ตรงนี้นะคะเอ่อจะขึ้น Pan and Zoom นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ถ่างภาพนี้ออกนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะอ่าอย่าเอ่อให้ใหญ่อยู่ในขอบสีดำพอดีนะคะ ให้วางอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้วางอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ขยายเขาให้เต็มจอนะคะ ให้ให้วางมิดขอบสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ขยับเขานะคะ วางแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ มุมบนนะคะ ขวามือ แล้วเรานะคะ จะทำการ Copy นะคะ layer นี้นะคะ หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อ เอ่อ เดี๋ยววิดีโอเข้ามาเขามีความยาวมากกว่าอันนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำวิดีโออันนี้ให้ยาว แตะมาที่ layer ที่หนึ่งค่ะ ให้ขึ้นขอบเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วมองขึ้นไปด้านบนค่ะนะคะ จุดสามจุดไข่ปลานะคะ ของทุกท่านนะคะ น่าจะอยู่ด้านบนนะคะ แตะไปที่ด้านบนของโค้ชเนยนะคะ อยู่ใต้ถังขยะ กดจุดไข่ปลาค่ะ เสร็จแล้วให้กดคำว่าคัดลอกค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็มีแผ่นฟิล์มนะคะ อีกหนึ่งแผ่นนะคะ เข้ามาต่อตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการเลื่อนนะคะ แผ่น layer นี้นะคะ มาอยู่ทางหัวอ่านนะคะ ให้หัวอ่านนะคะ เส้นสีแดงแนวตรงนี้นะคะ อยู่ข้างหน้าแผ่น layer นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเอานะคะ รูปมือถือนะคะ ของเราขึ้นมานะคะ ให้แตะที่ layer ค่ะ media ค่ะ ไปที่ ไลน์ นะคะ ไปที่ ไลน์ นะคะ พอโค้ชเนยส่งให้อยู่ที่ ไลน์ นะคะ ไปเอารูปมือถือขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะ ความยาวของมือถือนะคะ มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ยาวเกินไปนะคะ ให้มองมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านขวามือนะคะ เมนูใต้กรรไกรค่ะ จะมีคำว่าครอบนะคะ แตะไปค่ะ แล้วก็ไปเปิดตรงมาร์กนี้ออกนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เราครอบนะคะ โทรศัพท์อันนี้นะคะ ให้มันสั้นลงนะคะ พื้นสีขาวให้มันสั้นลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดถูกค่ะ แล้วให้เราเอามือมาแตะที่หน้าจอโทรศัพท์สีเขียวนะคะ แล้วก็ลากนะคะ หัวลูกศรทิ่มลงตรงนี้นะคะ ออกมานะคะ อ่า ลากออกมาแล้วก็มาวางนะคะ ถ้าเขายังใหญ่ไปอีกนะคะ เราก็ทำการครอบเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่า แล้วเราก็มาปรับองศาของเรานะคะว่าให้วางนะคะ ทีนี้นะคะ อ่า โค้ชเนยคิดว่ารูปข้างบนมันใหญ่เกินนะคะ อ่า ใครวางให้พอดีนะคะ วางให้พอดี ตรงไหนไม่ได้นะคะ เราก็จับนะคะ จับขยับภาพนั้นนะคะ ถ้าภาพบนใหญ่ก็แตะไปที่ layer ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่ Pan and Zoom นะคะ ทำการบีบรูปนี้เข้ามาหน่อยนึงนะคะ อ่า เพราะว่าอัตราส่วนนะคะ ของแต่ละเครื่องนะคะ เขาไม่เท่ากันนะคะ หน้าจอไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นทุกคนจัดวางให้ดีๆนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ อ่า แล้วโค้ชเนยก็มาขยับแผ่นนี้ขึ้นไปนะคะ พอดีโค้ชเนยใช้หนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะ ความสูงมันอาจจะไม่ได้กัน อ่า เครื่องของทุกท่านน่าจะลงล็อกได้ง่ายกว่าของโค้ชเนยนะคะ ก็ลองขยับดูนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ธนาคารยังเบี้ยวอยู่ ขอปรับขนาดให้ได้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะโอเคแล้วนะคะ เมื่อเราได้ขนาดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มองลงมาข้างล่างนะคะ แผ่น layer นะคะ รูปมือถือของเราจอเขียวนะคะ ให้กดมาที่ layer ที่สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลากออกไปให้มีความยาวเท่ากับ เอ่อ layer ที่หนึ่งนะคะ มีความยาวเท่ากันแล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็เอามือนะคะ มาแตะที่ layer ที่สองค่ะ ลากมาหัวอ่านนะคะ ต้นทางหัวอ่าน แตะไปที่ layer ที่สองนะคะ แล้วให้ไปทำการเปิด Chroma Key ค่ะ แตะที่ Chroma Key เสร็จแล้วนะคะ เปิดตรงนี้เลยค่ะนะคะ เปิดให้เป็นสีส้มนะคะ อ่ะ ทีนี้รูปโทรศัพท์ของเราได้ทำการเปิด Chroma Key เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทีแรกมีพื้นเขียวอยู่ ตอนนี้เป็นพื้นดำแล้วนะคะ ตกลงกดเครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปเอาชิ้นงานที่สามเข้ามาแล้วนะคะ กดที่ layer ค่ะ Media นะคะ แล้วก็ไปที่ Line Movie เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปเอารูปแม่บ้านยุคใหม่ ห้าจี เข้ามานะคะ เป็นแบบนี้ ให้ทุกคนย่อนะคะ ย่อ ตรงนี้เขาจะมีลูกศรหัวทิ่มลงนะคะ เราสามารถย่อขยายได้นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราทำการหมุนได้นะคะ ลูกศรโค้งงอตรงนี้นะคะ สามารถหมุนนะคะ หมุนได้ แล้วเราก็มาปรับค่ะ อ่า ปรับให้ข้อความวางอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นกดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วลองเพลย์เล่นดูค่ะ ข้อความมันหล่นไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ อยู่กึ่งกลางไหม ถ้าอยู่กึ่งกลางแล้วก็โอเคนะคะ ถ้าข้อความนะคะ มันไม่ได้อยู่กึ่งกลางนะคะ เราก็ทำการแตะที่ layer นี้นะคะ แล้วก็ขยับเอานะคะ ถ้าไม่ได้กึ่งกลางนะคะ เราสามารถมาแตะแล้วก็ขยับได้นะคะ ให้จัดตำแหน่งให้เขาให้ได้จุดกึ่งกลางนะคะ ใหญ่นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการนะคะ ใส่ตัวอักษรนะคะ มาที่ layer ค่ะ แล้วก็เลือกตัวอักษรนะคะ ตัว T นะคะ พิมพ์ข้อความค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนสามารถพิมพ์ข้อความนะคะ ลงไปได้เลยนะคะว่าเรานะคะต้องการ หาสมาชิกมาเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็พิมพ์ไปเลยข่าวข่าวดีนะคะ เรียนออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาท อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่คอนเทนต์ไปนะคะโค้ชเนยจะพิมพ์คำว่าข่าวดีนะคะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้ข่าวดีของโค้ชเนยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ โค้ชเนยต้องการเปลี่ยนสีนะคะ มาแตะสี่เหลี่ยมนะคะ ข้างๆกรรไกรตรงนี้นะ แตะไปนะคะ แล้วโค้ชเนยก็จะเลือกสีเหลืองนะคะ เลือกเสร็จกดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วโค้ชเนยต้องการใส่ขอบนะคะ ปัดเมนูกรรไกรขึ้นไปค่ะ ใส่ขอบให้ตัวอักษรนะคะ ใส่ขอบ แตะไปที่ขอบ เปิด Eraser ตรงนี้ออกนะคะ ให้เป็นสีแดงหรือสีส้มๆนะคะ แตะมาตรงสีดำตรงนี้นะคะ แตะไปนะคะ โค้ชเนยก็ใส่ขอบเป็นสีส้มนะคะ เสร็จแล้วกดถูกนะคะ ทีนี้โค้ชเนยมองแล้วนะคะว่าขอบของโค้ชเนยมันหนาเกินไป โค้ชเนยต้องการทำให้ขอบมันบางกว่านี้นะคะ มองมาตรงน้ำหนักนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตุ่มเม็ดเม็ดมะยมนะคะ เราก็เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ ขอบเขาก็จะบางนะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกมุมบนขวามือค่ะ แตะมาที่ข้อความที่หน้าจอใหญ่นะคะ แล้วก็ทำการย่อนะคะ ขนาดลงนะคะ แล้วเราก็จับวางเลยนะคะ จับวางข้อความของเราลงไปเลยนะคะ อ่า แต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะคะอ่ะโค้ชเนยขยายให้ดูก่อนนะคะ ใครต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ มาที่ เอ เอ นะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างกรรไกร เลือกเมนูภาษาไทยซ้ายมือตรงนี้นะคะ กดภาษาไทย ถ้าใครในนี้ไม่มีฟอนต์นะคะ มองขึ้นด้านบนค่ะ มุมบนขวามือนะคะ จะมีรูปบ้านหรือร้านค้า แตะมาที่ร้านค้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลื่อนเมนูตรงนี้ขึ้นข้างบนนะคะ แตะไปที่ภาษาไทย ในนี้นะคะ เขาจะมีฟอนต์ต่างๆ นานาให้เราเยอะแยะเลยนะคะ เราก็จิ้มไปนะคะ อ่า จิ้มไป เราต้องการเลือกอันนี้ เราก็กดติดตั้งนะคะ ทุกคนสามารถมาติดตั้งในนี้ได้ทุกอันนะคะ อ่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดถอยหลังโทรศัพท์ของเครื่องออกมาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็มาเลือกฟอนต์เลยค่ะ ทุกคนต้องเข้ามาดูนะคะ ว่าฟอนต์ในแต่ละชื่อนะคะ ตัวอักษรเขาเป็นแบบไหนนะคะ ก็เข้ามาเลือกดูได้นะคะ อ่ะ โค้ชเนยจะสุ่มเลือกเอาอันนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ ด้านบนขวามือ อ่ะ โค้ชเนยได้ข้อความแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นภาษาวัยรุ่นหน่อยนะคะ ก็โอเคเนาะ มันไม่ใช่เป็นภาษาทางการนะคะ ก็วางข้อความนี้ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราต้องการนะคะ ให้เรามาดึง layer ข้อความข่าวดีของเรานี้นะคะ ออกไปทางด้านขวานะคะ ให้มีความยาวเท่ากับวิดีโอของเรานะคะ วิดีโอที่อยู่ในมือถือนะคะ ให้วางข้อความให้พอดีกับวิดีโอที่อยู่ในมือถือเป็นวิดีโอหลักนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกไปนะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นให้เลื่อนหัวอ่านมาข้างหน้าค่ะนะคะ ให้เลื่อนหัวอ่านนำหน้าแผ่นฟิล์มนะคะ หรือที่จุดเริ่มต้นนะคะ เราต้องการใส่ข้อความเพิ่มเติมนะคะ เราก็มากดที่ layer ค่ะ แล้วก็ตัวอักษรนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ หรือนะคะใครต้องการนะคะ ใครต้องการที่ใช้ฟอนต์เดิมนะคะ ใช้ฟอนต์เดิมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราเข้าไปหาฟอนต์เนอะ บางทีเราจำไม่ได้นะคะ เราก็มาแตะที่คำว่าข่าวดีนะคะ แล้วก็กดที่จุดไข่ปลานะคะ สามจุดด้านบนนะคะอ่ะแล้วก็กดคำว่าคัดลอกนะคะ แล้วเราก็จะได้ layer เพิ่มมาอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ข่าวดีสองอัน แล้วก็ layer นะคะ เขาก็ลากให้เราไปจนถึงปลายทางแล้วนะคะ เราไม่ต้องมาลาก layer ซ้ำนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ คือคำว่าข่าวดีที่เรากดคัดลอกมานะคะ ให้แตะไปที่หน้าจอค่ะ เราก็ลากเขาลงมานะคะ เราก็จะได้ข้อความข่าวดีแล้ว แต่ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนข้อความนะคะ ให้มองขึ้นไปด้านบนสุดนะคะ จะมีเหมือนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ แตะไปค่ะ แล้วเราก็ไปแก้ไขข้อความค่ะ โค้ชเนยก็จะพิมพ์ว่าคนไทยนะคะ คนไทยในต่างแดน ข่าวดีคนไทยในต่างแดนนะคะ อ่าแล้วใครต้องการนะคะ พิมพ์ข้อความหรือใส่คอนเทนต์อะไรนะคะ เกี่ยวกับคอร์สเรียนออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราก็สามารถนะคะ ใส่คอนเทนต์นะคะ หรือข้อความลงไปได้เลยนะคะ อ่าโค้ชเนยต้องการเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ ก็แตะมาที่ข้างๆกรรไกรจะมีสีนะคะ แตะไปเลย โค้ชเนยขอเลือกสีส้มนะคะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นขอบนะคะ ปัดเมนูขึ้นด้านบน เลือกขอบนะคะ ขอเลือกขอบเหลืองนะคะสลับกันนิดนึง ให้ข้อความมาดูแตกต่างนะคะ ไม่ซ้ำกัน โอเค ก็จัดวางข้อความนะคะ ให้สวยงามนะคะ อย่าให้มันทับกันนะคะ พยายามมองข้อความให้มันจัดวางให้ลงตัวนะคะ ทีนี้นะคะ เราวางข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว คอนเทนต์ตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะ จะพิมพ์ว่าข่าวดีเรียนออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะคะ ใส่คอนเทนต์ตามที่ทุกคนวางไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้มองขึ้นด้านบนนะคะ โค้ชเนยจะเอารูปธงชาตินะคะ มาใส่ที่ด้านบนซ้ายมือนะคะ แตะมาที่ layer ค่ะ แล้วก็ไปเลือก Overlay นะคะ หรือคำว่าสติกเกอร์นะคะ แตะไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะมองทุกท่านคงยังไม่ได้โหลดมานะคะ ก็ปัดเมนูตรงนี้นะคะ ใต้ overlay ขึ้นไปให้หมด จนเจอคำว่ารับเพิ่มเติมนะคะ แตะคำว่ารับเพิ่มเติมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะก็จะเจอหน้าต่างเมนูอย่างนี้นะคะ ในนี้ทุกท่านสามารถเข้ามาดาวน์โหลดนะคะ เก็บไว้ได้เลยนะคะ ทุกหัวข้อทุกเมนูนะคะ เฉลิมฉลองก็มีนะคะ นี่นะคะ เข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วก็กดมาที่ตกแต่งนะคะ ตัวธงชาติเรานะคะ จะอยู่ในเครื่องมือตกแต่งอันนี้แหละ เราเจออันแรกแล้วนะคะ ธงนะคะ เราก็กดไปนะคะ แล้วเรากด play เล่นได้นะคะเขาจะมีลูกศรให้เรากด play เห็นไหมคะ ธงมันเคลื่อนไหวได้ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นการว่าดาวน์โหลด แต่โค้ชเนยดาวน์โหลดมาแล้วก็จะขึ้นคำว่าติดตั้งนะคะ จากนั้นค่ะ ปัดเมนูขึ้นด้านบนจะเจอธงอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นธงประจำชาตินะคะ มีประเทศไทยด้วยนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ กดดาวน์โหลดไปนะคะ ของเนยดาวน์โหลดแล้วนะคะ อ่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้ถอยย้อนหลังกลับมานะคะถอยกลับมาเลยนะคะ จนเจอเมนูนี้นะคะ ก็ให้เลือกตรง overlay นี้นะคะ คำว่าธงประจำชาตินะคะ แตะไปค่ะ แล้วก็ไปเลือกธงชาติประเทศญี่ปุ่นขึ้นมานะคะ จิ้มไปนะคะ อ่า จิ้มไปที่จอภาพนะคะ ใหญ่นะคะ แล้วมันจะมีเครื่องหมายครอบภาพมาให้นะคะ มีหัวลูกศรตรงนี้นะคะ ให้ย่อนะคะ ธงชาติลงนะคะแล้วก็เอาขึ้นไปวางนะคะ ใครจะวางซ้ายหรือวางมุมขวาก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็มาที่ layer ข้างล่างสีส้มนะคะ ที่เขียนว่าธงประจำชาตินะคะ แตะไปให้ขึ้นขอบเหลืองนะคะ ก็ลากความยาวนะคะ ออกไปนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับวิดีโอของเรานะคะ อ่ะ ให้มีความยาวเท่ากับวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเรากด play เล่น กดเครื่องหมายถูกนะคะกดเครื่องหมายถูกแล้ว play เล่นค่ะ เช็คความถูกต้องอีกทีนะคะ อ่า ยังไม่จบโค้ชเนยนะคะ อยากได้หิมะมาโปรยปลิวอยู่ในฉากของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็กดไปที่ layer ค่ะ เลือกสติกเกอร์หรือ overlay นะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนสามารถมาใส่ของตกแต่งอะไรเพิ่มไปได้นะคะ ต่างๆนานานะคะ อยู่ที่ทุกคนชอบเลยนะคะ แต่อย่าให้ใส่เยอะนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะอย่าให้ดูรกรุงรังนะคะ ไม่เอานะคะ ใส่แล้วให้มันดูดีนะคะ โค้ชเนยหาก่อนนะ หาหิมะไม่เจอนะคะ อยู่ไหนเนาะ อ่า เจอหิมะแล้วนะคะ หิมะตกนะคะ ลองเลือกดูนะคะ ทีนี้โค้ชเนยจะให้ตกเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ดันนะคะ ดันตรงนี้ ดันตรงนี้ออกมา แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นไปให้ตกแค่ตรงนี้นะคะ ตรงมือถือไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ลาก layer ออกมานะคะ ให้มีความยาวนะคะ เท่ากับแผ่นวิดีโอของเรา กดเครื่องหมายถูก แล้วกด play เล่นค่ะ อ่า โอเคนะคะ ให้มี โค้ชเนยอยากให้เขาห่างกว่านี้หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นิดนึง หิมะ โค้ชเนยไปไหนแล้ว กดมาที่หิมะนะคะ กด play เล่นใหม่นะคะ อ่ะ ให้ slow แบบนี้แหละค่ะ ทีนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โค้ชเนยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองทำดูนะคะ เพื่อที่เอาไปโพสต์ไปแชร์ในเพจ Facebook YouTube ได้นะคะ ทีนี้วิธีการเซฟนะคะ ก็จะมีอยู่มุมขวามือด้านบนนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมแล้วก็หัวลูกลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ทุกคนก็กดไปนะคะ ของโค้ชเนยจะอยู่ด้านซ้ายเป็นเครื่องหมายแชร์และส่งออกอย่างนี้นะคะ อ่ะ เมื่อเรานะคะเซฟนะคะ เครื่องใครมีความละเอียดมากพอนะคะ ให้ใช้นะคะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะคะ แล้วตัวกลางนี้ให้ใช้ ยี่สิบห้า นะคะ ส่วนของเครื่องโค้ชเนยนะคะ โค้ชเนยใช้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ แล้วก็ตัวกลางเป็น ยี่สิบห้า จากนั้นกด Export ค่ะ เราจะให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงอย่างนี้นะคะ วิ่งนะคะ จนจบนะคะ จนจบคลิป จบประหลอดตรงนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการทำ KineMaster นะคะ ภาพวิดีโอ footage นะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเอาไปใส่คอนเทนต์เป็นของตัวเองได้เลยนะคะ ใส่คอนเทนต์เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการหางานนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ให้เขาเซฟนะคะ ให้เขาเซฟให้เสร็จนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขากำลังวิ่งมาแล้วนะคะ ใกล้แล้ว เครื่องของทุกคนอาจจะเร็วกว่าของโค้ชเนยนะคะ เพราะว่าเครื่องโค้ชเนยเนี่ย มีไฟล์วิดีโอที่เยอะนะคะ พื้นที่เหลือแค่สองกิกเองนะคะ ก็อาจจะเซฟช้านิดนึงนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายกดแชร์ตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถแชร์และส่งออกไปที่ YouTube ได้เลยหรือไปที่ ไลน์ นะคะ ก็มาเลือก ไลน์ ตรงนี้หรือ YouTube ตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกนะคะกับการทำวิดีโอนะคะ footage อันนี้นะคะโค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่มารับการแบ่งปันในวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ
โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมาก